ระทะด้านซ้ายอ่ะมันจะว่างจะไม่ได้ลงอะไรพี่ก็ไปหาหมูหมักน้ำผึ้งหรืออะไรสักอย่างเอามาลงแล้วคือเนี่ยสีน้ำมันเปลี่ยนเลยที่สีน้ำมันเปลี่ยนอ่ะเป็นเพราะว่าพี่ไปเอาไอ้หมูตัวเนี้ยมาใส่แล้วน้ำที่หมักอ่ะแม่งไหลลงไปในหม้อ get ปะแล้วคือแฟนพี่กลับมาก็บอกว่าเธอเอาอะไรลงไปในหม้อมองหน้าแบบเธออะไรลงไปในหม้ออย่างเงี้ยแล้วพี่ก็นั่งกินอย่างเงี้ยนั่งกินกันไปแบบปกติกินของหวานอะไรจนมาถึงช่วงพี่เริ่มอิ่มละแต่แฟนพี่อะยังไม่อิ่มพี่ก็เลยชวนแฟนไปว่าเธอไปเอาของหวานไหมพี่ไปเอาไอติมก็ลุกกันไปไปเอาไอติมพี่ก็นั่งตักเลยว่ามันจะมีของกินเล่นอะไรก็ตักไปตักไปชิวๆเลยแล้วแฟนพี่ก็จะเหมือนจะไปเอาผักแกไปเอาผักใช่ป่ะจะเอามาต้มกินพอเดินกลับมาโต๊ะปุ๊บใช่ป่ะพี่เดินกลับมาโต๊ะปุ๊บอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือโต๊ะพี่มันจะมีโต๊ะด้านข้างอย่างนี้ด้วยตรงนี้เป็นกำแพงตรงนี้ก็จะมีโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งตรงนี้ก็มีโต๊ะโอเคตรงนี้ก็คือทางเดินเนี่ยพี่ก็เดินเข้ามาปุ๊บเดินมาปุ๊บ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 เดี๋ยวมานี้ปุ๊บคือพี่ยืนอยู่ตรงนี้เลยพี่ยืนหยุดอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้ก็จะมีคนนั่งเป็นแฟนกันมั้งนั่งกันอยู่2คนมีพนักงานยืนอันนี้เป็นรถเข็นพนักงานยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ชัวร์ว่ากี่คนอ่ะน่าจะ4คนได้พี่คิดว่าประมาณนี้